นี่ครับ น้ำแห้งเลย ท่านผู้ชม สุดยอด เราจะได้กินน้ำขลุกขลิกน้ำแห้งเลยท่านผู้ชมเอ้ย ย่านปลาบ่สุก สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ มื้อนี้พี่น้าสิไม่กับข้าวให้ลูกกินเนาะ มีนี่มีหน้าพี่มีสองเมนูท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าพี่น้ามีเมนูอย่างเนาะ นี่ครับ เมนูแรกครับ ต้มยำ ต้มปลาตะเพียน สดน้ำร้อนๆมีแห้งแห้งเนาะปลาตะเพียนตัวหนึ่งเนาะมีไข่พร้อมท่านผู้ชม อีกเมนูหนึ่ง มีหน้าสิผัดชาปลาบึกครับเห็นปะ ปลาบึกตัวบางใหญ่เลยเครื่องต้มยำกะ หอมกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดฮากผักชีนี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะพริกแดงหน่อยเดี๋ยวใส่หลายลูกมันสิกินน้ำบ่ได้ท่านผู้ชม เป็นไง เดี๋ยว พี่หน้าขออนุญาต หั่นปลาแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม ใส่ปลา จะ ปิดฝาไว้ท่านผู้ชมจังสิบ่ข้าว เนื้อปลาพี่หน้าก็ได้ละ โอ้โห ปลามันโตใหญ่ครับเขาบอกว่าประมาณสิบกว่าโลท่านผู้ชมปลาบึกหนังหนา นี่พี่หน้าเอาแต่เนื้อแล้วได้จานบักใหญ่เลย ร้อยกว่าบาทท่านผู้ชม อ่ะแต่ตำเครื่องกันเนาะ อืม มีน้าใส่พริกหน่อยเดียวเด้อ พริกตะไคร้ ข่า หอมกระเทียม เดี๋ยวลูกมันจะกินน้ำมาได้ อันนี้เอาไว้ใส่ผัดตอนผัด นะ พอละตามแค่พอแตกคุณผู้ชม เดี๋ยวมาผัดเครื่องกัน ใส่น้ำมันจากหน่อยท่านผู้ชม มื้อนี้พี่น่าใส่เสื้อเหลืองเออเลย คุณผู้ชมนี่น้ำลาคก ตั้งแต่กระแซ่บ แล้วแต่ผู้ใดเฮ็ดเนาะสูตรไผสูตรมันท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมสูตรพี่น่าสิปรุงไปเลยเด้อ ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำมันหอย ผงชูรส แล้วก็ น้ำตาลนิดนึง ผัดปลาท่านผู้ชม นี่เจียวใส่เครื่อง ให้หอมเลยท่านผู้ชม นะ แบบนี้ปลาใส่ครับ หลายแห้งท่านผู้ชม ปลาบึกปลาบึก ท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่น่าจะใส่ผักกันลงไปแล้วนะ ตัวให้มันเข้ากัน นี่ พริกไทย เด็ดใส่ไปเลย บ่ พอละบ่เด็ดหลาย เดี๋ยวลูกมัน กินมันไม่ได้ ปิดฝามาอย่างน้อยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเรียบร้อย มาเดี๋ยวประเทศใส่จานกัน นี่ครับ น้ำแห้งเลย ท่านผู้ชม สุดยอด เราจะได้กินน้ำขลุกขลิกน้ำแห้งเลยท่านผู้ชมเอ้ย ย่านปลาปลาสุก นี่ท่านผู้ชม มาเดี๋ยวมากินข้าวกับพี่หน้า แรงๆ อุ่นหม้อต้มอีกแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม ได้ครับ หอมแห้งหอมแห้งท่านผู้ชม สุดยอดท่านผู้ชม พี่หน้าอุ่นหม้อต้มขออนุญาต ใส่ผักต้นหอมผักชีลงมา เต็ม เออ ไข่ ไข่ปลาเต็มท้องเลยท่านผู้ชม นะ เอา โคตรฮ้อน นี่น่าสิยกเท่ละ อืม ท่านผู้ชม มาเด้อต้มไข่ต้มปลาไข่ กินข้าวน้ำกัน มะนาวใส่กัน สดๆแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยท่านผู้ชม ลูกหิวข้าวละ ฮะท่านผู้ชม มากินกับพี่หน้า ครับเสร็จแล้วท่านผู้ชมมา ผัดฉ่าปลาบึก เนาะ ต้มปลาไข่ เดี๋ยวมากินข้าวมากินกับพี่หน้าท่านผู้ชม อ่ะ ลูกจมหิวข้าวแล้ว พี่หน้าขออนุญาตกินน้ำมีฟองหน่อย บ่ได้สนับสนุนให้กินดอกเด้อท่านผู้ชม ผู้ใดชอบก็กินผู้ใดบ่ชอบก็บ่ต้องกินบ่เป็นหยังเนาะชอบไผชอบมัน นะแต่พี่นาชอบ ขออนุญาตกินเบิดใหญ่ๆจักหน่อยจะได้กินข้าวแซ่บๆเนาะท่านผู้ชม นี่ครับ เนื้อปลาบึก เนาะแซ่บๆกับพี่นะ อืม แซ่บ เพิ่ม หนังมันกรุบๆนี่ครับ อืม มากินกับพี่นาแซ่บๆท่านผู้ชม โอ้แซ่บแห้งท่านผู้ชม เดี๋ยว ปลาบึกพันใหญ่ๆนี่ เข่าห่อนๆท่านผู้ชม เครื่องใส่จากหน่อย พริกไทย <coughs> น้ำราด เอาหน่อยท่านผู้ชมแซ่บเลยมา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 กินน้ำกัน อืม ซอสต้มๆหนึ่งนะ อืมแซ่บ ซดน้ำต้มไข่ปลาท่านผู้ชม นี่ ไข่ปลา อืม แซ่บไข่ปลาตะเพียน ลองไปกินเด้อผู้ชม แซ่บๆใส่เครื่องหลายๆสูตรพี่หน้า บ่ได้เจาะจงท่านผู้ชม ท้องปลาตะเพียนอย่างหน่อย ระวังกลางท่านผู้ชม กลางแบบเงา ท่านผู้ชม สดน้ำทองปลาตะเพียนแซ่บๆ อืม ของคอของคอ ขออนุญาตจิกหน่อย แอบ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 ท่านผู้ชม กินเหล้ากินข้าวแซ่บเป็น เนาะ ยาเจริญอาหารท่านผู้ชม <coughs> เปิดเบิกอีกตอน หนังหนาท่านผู้ชม ใส่เข่านะ มา สดน้ำต้มปลาตะเพียน ครับท่านผู้ชม พี่หน้ากับพอไทยออกหาหาหนูหาปลาเนาะมัน ก็ เลยมาเฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมได้กินข้าวแซ่บนำกัน เนาะ ปลาตลาดนั่นแหละ ตอนนี้หมูก็แพงเนาะโลสองร้อยกว่าบาทท่านผู้ชม เราก็กินปลาดีกว่าปลามันถูก เนาะ แล้วก็ไม่ให้กินแซ่บๆที่อย่างพี่หน้านี่ครับท่านผู้ชม ใส่เครื่องปรุงหลายๆ ตำใส่หลายๆ แซ่บแน่นอน ชอบรสชาติใดก็จะตาม <coughs> น้ำใส่อย่างน้อย พี่น้าก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ที่ติดตามรับชม ช่องวิถีชีวิตคนอยู่ในเมืองเนาะเป็นกำลังใจให้พี่น้ามาตลอดเนาะขอบคุณหลายๆ ขอบคุณแห้งๆ เนาะ พี่น้าได้มีมื้อนี้เนาะ ก็ ฝากท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี เนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่น้านำแล้วก็กดติดตามนำ ก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน โชคดีร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อมีโชคมีลาภร่ำรวยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย พี่น้าขออนุญาตกินข้าวต่อ ลูกก็หิวข้าวแล้วเนาะ บ๊ายบายครับท่านผู้ชมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ